เรียกว่าก็เป็นหนึ่งประเด็นเรื่องราวน่ารักที่ทำเอาชาวเรือจิ้นแน็กชาลีขุยอันได้ฟินกันอีกครั้งค่ะ
กับประเด็นเสื้อสีเหลืองเป็นเหตุสังเกตได้ เริ่มมาจากคลิปที่แน็กชาลีได้เต้นกับน้องขุงขิง โดยสวมเสื้อสีเหลืองค่ะ ซึ่งแฟนๆก็ตาดีจับสังเกตได้ว่าเสื้อตัวนี้ก็ละม้ายคล้ายกับเสื้อที่น้องขุยอันเคยใส่ตอนเล่นน้ำวันที่มาคูบอลนั่นเองค่ะ งานนี้ก็ทำเอาชาวด้อมลูกเรือสงสัยกันหนักมากว่าเป็นเสื้อคนละตัวที่บังเอิญคล้ายกัน หรือว่าเป็นเสื้อคู่ หรือว่าเป็นเสื้อตัวเดียวกันจริงๆ และล่าสุดค่ะด้อม สาม เค ซึ่งก็เป็นหนึ่งกลุ่มของแฟนคลับที่สนับสนุนและจิ้นคู่นี้กันสุดตัว ก็ไม่พลาดมาวิเคราะห์ประเด็นนี้แบบจัดเต็ม โดยด้อม สาม เค ก็ได้พูดคุยปั่นกันแบบละเอียดบอกเลยว่าฟังไปทั้งขำและก็ฟินไปค่ะ
เอียด
งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆที่ติดตามต่างพากันคอมเมนต์กันรัวๆ ขำไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นการจัดแสงไฟฟิลเตอร์ไงทำให้เสื้อแลดูซีดลง
ท่านประธานครับ ถูกต้องค่ะ นี่ท่านประธานมองถูกเพราะว่าทุกครั้งที่น้องเขาจะมีแสงฟิลเตอร์ใส่มันทำให้ซีดลง
อืม ใช่
อันนี้เห็นด้วย
ใช่ทำให้ซีดลง
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะแต่ในเรื่องของฟิลเตอร์
น้องอยู่ใต้ไฟเลย น้องอยู่ใต้ไฟเลย
อืม
แต่ว่าฉากที่ถ่ายเนี่ยน้องไอชาลีกับขุงขิงอยู่ในตัวอาคาร เงา
อืม
ใช่ใช่
แสง ดอก
ใช่
มีความ
นะครับ
อันนี้ อันนี้พูดในมุมพี่นะยอด มีความเป็นไปได้ที่ว่าชาลีจะใส่ตัวเดิมเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ชาลีอ่ะเวลาใครมาเล่นน้ำอ่ะเขาจะมีเสื้อไว้แจกสำรอง
ครับ
ใช่ไหมเหมือนที่เหมือนที่ว่า อ่า เหมือนที่จินใส่เสื้อข้างรักอ่ะที่ว่าพี่เจสซี่
ครับ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ทำให้อ่ะเขาจะมีเสื้อแจก
ครับ
แต่บางคนอ่ะ พอใส่เสร็จเวลากลับน่ะเขาก็เปลี่ยนชุดอาบน้ำเสร็จเขาก็เอาไว้ที่เดิมไม่ได้เอากลับไปด้วย ชาลีเขาก็อาจจะซักแล้วก็เอากลับมาใส่ใหม่ เพราะเขาเป็นคนไม่ได้คิดอะไรไงเขาเขาเป็นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไม่คิดละ นั่นน่ะแต่ธรรมดาเนี่ยไอ้เสื้อตัวเนี้ยไม่เคยเห็นมันใส่นะสีฟ้าสีเนี้ยอันที่เขาซื้อมาให้วันเกิดหรือเปล่า
เอาเหรอเขาซื้อเสื้อให้วันเกิดเหรอพี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
เพราะว่ามันมีวันที่ลงอะแต่ไม่รู้ว่าซื้ออะไรให้แต่ซื้อมีกล่องอยู่สามกล่องแต่ไม่รู้อะไรบ้างแต่ว่าเสื้อตัวเนี้ยไม่เคยเห็นชาลีใส่แต่ว่าทุกครั้งอะในในช่องคุณขิงอะจะเฉลยอะไรสักอย่างจะมีอะไรลึกลับตลอดเฉลยขาซาร่าหุ่นวันนั้นแล้วก็ห้องรีวิวห้องที่มีผ้าม่านเหมือนที่โรงแรมที่น้องพัก
อืม
และทุกครั้งจะมาเฉลยที่ห้องคุณขิงห้องคุณขิงต้องมีระโยงแน่นอนมาเฉลยมีมาเราใส่สักอย่างหนึ่ง
ก็มีเม้นไอ้นี่ไงเม้นเก้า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 นี่ไง
ผมก็ อืม เนี่ยเสื้อตัวนี้ไม่คุ้น แล้วเขียนว่า happy ด้วยเสื้อมันน่าจะซื้อสาวซื้อให้แหละ
อื ม
ตัว
อืม
เพราะห้องคุณขิงต้องมีอะไรแปลก
เจนนิต้าไปไหนอ่ะ
ตามความ ตามความคิดท่านประธานท่านประธานมองยังไงครับจากเสื้อสีเหลืองคิดว่ามีตัวเดียวหรือว่ามีหลายตัวครับ
ๆความเป็นไปได้อาจจะมีหลายตัวก็จริงแต่ว่า ในความคิดของผมน่าจะเป็นตัวเดียวกันเพราะชาลีชอบเอาเสื้อมาให้น้องๆใส่ ไม่ถึงไม่ให้คุยอันก็เหอะแต่เป็นคนอื่นก็มาให้ใส่อยู่แล้ว
อืม อืม
อืมไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อคู่แต่แบบเสื้อเขาเลยเอามาให้ใส่เฉย
เออจะฟังไว้นะครับไม่ยอดไม่ได้จิ้นว่าเป็นเสื้อคู่นะ
อืม
อืมเสื้อเขาเอามาให้
อืม
ว่าเป็นเสื้อเขาเลยนั่นแหละ
ใส่เฉย อืมเสื้อเขาเลยมันไม่ใช่เสื้อคู่ไง
เออฟังดีๆนะ
มันคือเสื้อเขา
งานนี้ยอดไม่ได้จิ้นเสื้อคู่นะครับแต่มันคือเสื้อเขา
ไม่ต่างกันเลย
ใช่เอามาให้ยืมใส่เฉยมันเปียกไงก็ธรรมดาเป็นห่วงน้อง
อืม
อืมไม่ใช่ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ๋อ
อืม เนี่ยแต่เสื้อเสื้อฟ้าเนี่ยน่าสนใจจะแอบถามอยู่เหมือนกัน มันใช่ไหมวะ
อืม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ